สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกุมนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการทำนายดวงในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ให้กับคนลัคนาราศีกุมนะคะ โดยคลิปนี้นะคะ ช่องของแม่หมอนี้นะคะ ก็จะเน้นดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาเอาวันเดือนปีเกิดสถานที่เวลาเกิดของท่านไปหาได้ในเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ ก็จะทราบลัคนาออกมาแล้วก็มาดูเปรียบเทียบกับคลิปของแม่หมอนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมให้ดูเป็นราศีได้ความแม่นยำก็จะเน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะ ดวงก็จะพ้นภัยแล้วนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะย้ายทับลัคนาในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ให้คุณกันเลยนะคะ ว่าใบแรกของคุณจะได้ไพ่อะไรนะคะ ใบแรกของคุณเป็นไพ่เดอะฟูลนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะดีนะคะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นด้วยนะคะ เพราะว่า The Fool เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ งานใหม่ๆ ได้งานใหม่นะคะ บางคนช่วงนี้อาจจะใช้ชีวิตแบบเจ้าสำราญนะคะ ออกแนวเจ้าชู้หรือว่า ได้เฮฮาปาร์ตี้ไปเที่ยวในสถานที่ที่ตัวเองอยากจะไปนะคะ ได้เดินทาง เป็นไพ่ของการเดินทางด้วยนะคะ ใครที่ลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสถานบันเทิงต่างๆ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นไพ่ประจำตัวของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับคนกุมนะคะ บางคนอาจจะช่วงนี้ชีวิตอาจจะแบบหาสาระไม่ค่อยได้ประมาณนี้ค่อนข้างจะเออระเหยลอยชายหรือว่าใช้ชีวิตแบบ ไปเรื่อยๆตามใจตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ใบที่สองนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ประกบหน้านะคะ ไพ่ใบที่สองเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ อิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะ ใบแรกคุณก็เจ้าชู้แล้ว ไพ่ประกบหน้าคุณก็เจ้าชู้ ออกแนวนักรักเจ้าชู้ แล้วก็ ออกแนวช่วงนี้จะแต่งตัวแบบ ดูเจ้าสำราญ แต่งตัวดูดี ใส่น้ำหงน้ำหอมอะไรประมาณนี้ บุคลิกดี แต่งตัวแบบ เหมือนกับว่ามีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวพันนะบางคนอาจจะคิดในเรื่องของการแต่งงานนะคะ มีเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ใช้อะไรทำอะไรตามตามอารมณ์ตัวเอง ถ้าเป็นไพ่ใบนี้นะคะ ตำแหน่งที่สามเป็น The Death นะคะ The Death นี่เป็นความคิดนะคะ เป็นความคิด บางคนมีความคิดในเรื่องของการ ถ้าเป็นเรื่องของการงานจะออกจากงานย้ายงานเปลี่ยนแปลงงาน ถ้าเป็นเรื่องของความรักอยากจะจบความสัมพันธ์เลิกลาหย่าร้างอะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีความคิดที่จะต้องเดินทางไกลนะคะ ในในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าด้วย ระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านคุณพ่อของคุณ แล้วก็ตำแหน่งของเจ้านายหัวหน้าด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ก็เป็น The Death เป็นไพ่ของการเดินทางความห่างไกลด้วยนะคะ มาดูไพ่ ตำแหน่งที่สี่ซึ่งเป็นไพ่หลังบ้านของคุณเป็นไพ่ของคนรักคู่ครองนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ ราชาถือดาบนะคะก็คนรักคู่ครองช่วงนี้จะค่อนข้างหนักใจมีเรื่องให้คิดให้หนักใจหรือว่ามีเรื่องให้เขาต้องกังวลน่ะนะคะแล้วก็เขาจะออกแนวแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังในชีวิตนะช่วงนี้นะคะค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็ มีเหตุผลนะคะใช้อะไรเป็นทำอะไรใช้เหตุผลนำทางนะคะ ถ้าทายในเรื่องของคนรักคู่ครองในช่วงนี้ก็จะบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะหนักหนักอกหนักใจนะคะ แล้วก็ตำแหน่งบ้านของคุณด้วยนะคะ ตำแหน่งบ้านเรือนของคุณเขาอาจจะมีเรื่องให้คิดให้หนักใจนะคะในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ หันไปพูดคุยกับคนทางบ้านบ้างนะคะสำหรับคนกุมนะตัวของคุณค่อนข้างที่จะเจ้าสำราญและทำอะไรตามใจตัวเองบางคนไม่ค่อยได้ใส่ใจครอบครัวเท่าไหร่ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ ทำให้ตำแหน่งเนี้ยดูค่อนข้างมีอุปสรรคเป็นอุปสรรคแล้วก็ต้องต่อสู้เพียงลำพังนะ ใครที่ ไปขอความช่วยเหลือจากทางบ้านเนี่ย จะค่อนข้าง มีปัญหานิดนึงนะ เพราะว่าตำแหน่งตรงผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณก็เป็นไพ่เดอะเดธนะแล้วตำแหน่งนี้ยังเป็นไพ่อัศวินเอ่อ คิงถือดาบด้วยนะคะจะทำอะไรต้องมีเหตุผลนะคะ ประมาณนี้มาดูไพ่ตำแหน่งที่ห้านะคะซึ่งเป็นตำแหน่ง เรื่องราวของอดีตที่ผ่านมาด้วยนะคะไพ่ใบใบนี้หมายถึงโชคทางด้านการเงินนะส่วนมากจะได้มาจากการงานพวกงานพิเศษเข้ามาไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรประมาณนี้ได้ได้เงินสบายๆเป็นนายหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ ทำน้อยแต่ได้เงินมากนะคะพวกนายหน้าขายที่ดินก็ได้นะคะ ส่วนมากจะอ่าจะเป็นงานที่เรียกว่า ทำให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าที่ผ่านมานะคะถ้าเป็นลูกจ้างก็ได้รับเงินเดือนสูงขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะอีกกรณีหนึ่งมันหมายถึงการไปหยิบยืมเงินเงินคนอื่นมาด้วยนะคะสำหรับไพ่ สามเหรียญนะคะ เรามาดูไพ่ในตำแหน่งของอนาคตนะคะไพ่ตำแหน่งของอนาคตนี่ คุณได้ไพ่ The Lover นะ ระมัดระวังมากๆเลย เพราะว่าไพ่ตำแหน่งแรกของคุณมันเป็นไพ่ของคนเจ้าชู้นักรักไพ่ใบนี้ขึ้นตำแหน่งอนาคตคุณจะมีปัญหาเรื่อง ของความรักเข้ามานะคะเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกใครนะคะ เป็นเรื่องของความรักถ้าไพ่ใบนี้มันขึ้นแล้วมันก็จะ ทายอีกลักษณะหนึ่งก็คือความเห็นแก่ตัวนะคะเอาเรื่องของตัวเองมากเกินไปอะ รักเรื่องของตัวเองมากเกินไปเห็นแก่ตัวในเรื่องของความรักนะคะเกิดอำนาจเรียกว่าใฝ่ต่ำมัวเมาในตัวบุคคลจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นก็ได้ในบางคนบางท่านนะคะในเรื่องของการงานแล้วนะคะ ไพ่คู่รักปรากฏขึ้นก็จะบอกว่า คุณอาจจะได้ มีเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจนะคะ ในอนาคตนะคะสำหรับไพ่ตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยตัวปัญหาของคุณเลยนะคะขึ้นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยมันหมายถึงคนที่แบบว่า ทำอะไรแล้วมีแต่จินตนาการไม่ลงมือทำนะคะอยากทำนู่นทำนี่แต่ไม่ทำสักทีนะคะได้แต่เพ้อฝันได้แต่จินตนาการถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วช่างเลือกเลือกมากเลือกไม่ถูกว่าจะเอาใครอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนกุมนะค่อนข้างที่จะไปโฟกัสในเรื่องของตัวเองเยอะนะทำให้ครอบครัวลำบากได้นะถ้าใครที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องระมัดระวัง รวมทั้งคนโสดด้วยนะคะ คนโสดต้องเรียกว่าเพลาๆลงหน่อยในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองนะคะอย่าใช้ความรู้สึกตัวเองนำทางมากเกินไปดูแล้วมันมีปัญหาอยู่นะเนี่ยนะคะ มาดูไพ่สถานการณ์รอบตัวของคุณนะคะตำแหน่งที่แปดนะคะเป็นไพ่สองเหรียญนะคะโอ้โหค่ะช่วงนี้การเงินค่อนข้างจะตึงมือนะคะจับแพะชนแกะนะคะเอาโน่นมาโปะนั่นเอานั่นมาโปะนี่นะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะอย่าซื้อของหรือว่าซื้ออะไรตามใจตัวเองมากเกินไปนะคะ ไม่ใช่ว่า อาอยากได้อะไรก็ซื้ออะไรประมาณนี้นะคะ สินค้าออนไลน์น่าซื้อทั้งนั้นเลยช้อปปิ้ง Shopee Lazada อะไรประมาณนี้ค่ะต้องรู้จัก ฉลาดในการเลือกซื้อนะคะ เพราะว่าเรื่องเงินหรือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยจะมีผลกับคนลัคนากุมพอสมควรนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วคนโสดก็เรียกว่าสับรางให้ทันละกันนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูไพ่ตำแหน่งที่เก้าของคุณนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่เก้าจะเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะช่วงนี้คนลัคนาราศีกุมอาจจะมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงงานย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะคะเป็นช่วงที่คุณมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคในเรื่องของการงานหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าจะย้ายตอนนี้ช่วงนี้ ก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะเพราะว่ายังไม่มีคนช่วยเหลือในเรื่องของการงานคุณผู้หลักผู้ใหญ่ก็ขึ้นไพ่เดอะเดทนะคะนะคะต้องรอหลังยี่สิบเก้ามีนาถึงจะดีนะคะ มาดูไพ่สรุปค่ะไพ่สรุปเป็นไพ่ พระราชา ถือไม้เท้านะคะ ราชาถือไม้เท้านี่ก็เรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่สรุปของคุณนะคะบางคนถ้ามีการคิดที่จะลาออกจากงาน ก็มีโอกาสที่คุณจะไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเป็นกิจการของตัวเองนะคะ บางคนถ้าไม่ลาออกจากงานยังทำที่เดิมอยู่อยู่ไปเรื่อยๆคุณอาจจะขึ้นเป็นหัวหน้าได้นะคะเพราะว่าไพ่ตำแหน่งเนี้ยเป็นไพ่ของความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นคนที่มองการไกลเป็นคนที่เป็นหัวหน้ามีอำนาจควบคุมลูกน้องบริวารอะไรประมาณนี้นะคะเป็นไพ่พระราชาถือเป็นไพ่ใหญ่นะคะถือเป็นไพ่ใหญ่นะนะคะก็เรียกว่า จะเจริญก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็โดยสรุปไพ่ของคนกุมแล้วนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ แต่ว่า ที่จะให้ระวังก็คือเรื่องของการที่คุณจะต้องระวังการไปลุ่มหลงใคร หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งจนโงหัวไม่ขึ้น อย่างเช่นไปแอบชอบใครอย่างเงี้ย จนทำให้เสียการเสียงานนะคะ หรือว่าไปมัวเมาลุ่มหลงอะไรบางอย่างเยอะเกินไป จนทำให้คุณแบบ มีปัญหาเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ต้องดูแลใส่ใจครอบครัวด้วยนะ ทุกสถานะเลย คนโสดคนคุยคนมีคู่ก็ตามนะคะ ดูแลครอบครัวด้วย ช่วงนี้ครอบครัวอาจจะมีปัญหาได้นะคะ อาจจะมีเรื่องหนักใจอะไรบางอย่างนะคะ พูดคุยพูดจากันบ้างนะคะ สอบถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างนะคะ สำหรับสำหรับเรื่องของคนในครอบครัวแล้วก็ สามีภรรยานะคะ เห็นอกเห็นใจกันนะคะ แล้วก็เรื่องไหนที่ต้องระวังเรื่องการเงินนะคะ การเงินเนี่ยก็ตึงมือนิดนึง อาจจะต้องไปหยิบไปยืมมาในบางคนบางท่านนะคะ ก็ ต้องช่วยกันประหยัดนะคะ ในช่วงนี้ถ้าใครที่แบบฟุ้งเฟ้อ เห็นอะไรก็อยากซื้อต้องระวัง เพราะว่าไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นในตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ อยากได้ซะทุกอย่างเลยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็พยายามอย่าทำอะไรตามใจตัวเอง ลองเอาเหตุผลนะคะ มาพิจารณาดูนะคะ ในบางเรื่องบางอย่าง ในช่วงนี้คนกุมก็อาจจะยังแบบ อ่าเรียกว่าการเงินไม่โฟเท่าไหร่นะนะคะ ไม่ค่อยโฟเท่าไหร่ เพราะว่า อ่ามันอยู่ในช่วงที่ อ่า ดาวการเงินของคุณนั้นนะคะ ตกภพวินาศด้วยนะคะ ดาวการเงินของคุณก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะ ตกภพวินาศอยู่หลังบ้านนะคะ บางทีการเงินบางคนอาจจะได้เงินใต้โต๊ะเงินจากลับๆก็ได้ในบางคนนะคะ แต่ว่า ส่วนมากถ้าดูตามหน้าไพ่แล้วไม่ค่อยโอเคเรื่องการเงินนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ แต่เดี๋ยวดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายไปทับลัคนาแล้วนะคะ การเงินทับตัวเลยทีเนี้ย การเงินก็จะดีกว่าเดิมนะคะ ช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนานะคะ ประมาณจนถึงเดือนสิงหา ต้นต้นกันยานะคะ ก็เรียกว่ายังดีอยู่ แต่หลังจากนั้นน่ะ ดาวพฤหัสเขาจะย้ายองศานะคะ ถอยหลังมาอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ ช่วงนั้นดวงของคุณก็จะ เข้ามุมอับนะนะคะ เรียกว่าช่วงสี่เดือน สี่ห้า เดือนเนี่ย ทำอะไรก็รีบทำ จะกอบโกยอะไรก็รีบกอบโกยในช่วงนี้นะคะ เรียกว่า จะสร้างจะทำอะไรต่อเติมในช่วงเนี้ยโอเค หลัง ยี่สิบเก้า มีนาได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ต้องเป็นหลัง ยี่สิบเก้า มีนาเหมือนกันนะคะ ระยะเวลาแค่ สี่ห้า เดือนแค่นั้นนะคะสำหรับคนกุมนะคะ ก็เรียกว่าฟ้าเปิดให้คุณแหละ นะคะ มันไม่มีใครที่จะแบบ โอ้โห ทุกตลอดชีวิตนะคะ ไม่มีค่ะ ดาวมันเปลี่ยนมันย้ายตลอดนะคะ มันเป็นช่วงค่ะ เป็นช่วงจังหวะชีวิต คนเราต้องเจอเรื่อง ทุกข์สุขอยู่แล้วนะคะ ทุกข์สุขอยู่แล้ว แต่ว่า ให้ตระหนักในชีวิตของคนเรานะคะ ให้ตระหนักในเรื่องของ เหตุผลความถูกต้องไว้จะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเหมือนกับสิ่งที่เป็นเกราะคุ้มครองตัวเราด้วยนะคะสำหรับคนลัคนากุมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ออราเคิลกันหน่อยไพ่ออราเคิลจะบอกคุณว่ายังไงบ้างนะคะ ไพ่ออราเคิลใบแรกของคุณนะคะไพ่บอกว่า คุณต้อง เวลาจะทำอะไรอ่ะคุณต้องทำการศึกษาหาข้อมูลก่อนทุกครั้งนะคะ ไพ่ดู some research ออกมานะคะบอกว่า หาข้อมูลก่อนก่อนที่จะลงทุนทำอะไร กระบวนการก่อนที่จะไปกระบวนการผลิตจะต้องมีการวางแผนตรวจสอบหาข้อมูลก่อนนะคะทุกเรื่องเรื่องการงานเรื่องของความรักด้วยนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณค้นคว้าศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะ มาดูไพ่ Oracle ใบที่สองของคุณ ไพ่ Oracle ใบที่สองบอกว่า หลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วนะสิ่งที่คุณต้องการนะนะคะให้คุณศรัทธาในสิ่งที่คุณทำเพราะว่าสิ่งต่างๆที่มันดำเนินมาเนี่ยมันดำเนินไปด้วยประโยชน์ของคุณทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะ ให้มีศรัทธาในสิ่งที่ที่ตัวเองทำนะคะ หาข้อมูลก่อนที่จะทำอะไรด้วยนะคะตั้งใจทำให้ดีนะคะ มาดูไพ่ Oracle ใบที่สามนะคะ Oracle ใบที่สามนะคะบอกว่า ทำอะไรทำได้ง่ายนะทีเนี้ยจะทำอะไรทำได้ง่ายนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะ หยุดพยายามทำอะไรที่มันหนักๆพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งอะไรที่มันหนักๆอะไรที่มันยากๆทำให้คุณรู้สึกว่าแบกโลกไว้ทั้งใบ ให้ปล่อยวางนะคะให้ปล่อยวางให้เรียกว่า ทำอะไรให้มันง่ายๆบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ หลังคือถ้าคุณทำแบบนี้ปล่อยวางแล้วก็ หาข้อมูลก่อนที่จะทำอะไร มันก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ ประตูทุกบานก็จะเปิดสำหรับคุณเลยนะคะอะไรที่มันแบบค้างคาใจอะไรที่มันมีปัญหามันก็จะคลี่คลายออกไปนะคะสำหรับ ไพ่ออราเคิลที่มาให้คำแนะนำนะคะ สำหรับใครที่ทำดีอยู่แล้วนะคะก็จะมีแต่สิ่งดีเข้ามาแหละนับจากนี้นะคะ ก็ในอนาคตเรื่องการงานคุณอาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนกับบุคคลอื่นด้วยนะคะเพราะ The Lover ขึ้นในตำแหน่งที่หกด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะดูแลคนที่บ้านด้วยนะคะเพราะว่าตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่ของคุณมันขึ้นตำแหน่งของ The Death นะคะ ระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่นะคะ ทางบ้านของคุณอาจจะมีปัญหาก็ได้นะคะอย่าลืมใส่ใจคนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะมันมันเป็นการทายโดยรวมนะมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าในเดือนมีนาคมนะคะวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ